Oh! Oh! Ho, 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 ho. Yay!
โอ้มิดสนมากเลยนะ
Yay! Hey! Anbo Bibi!
สวัสดีมิรันดา
Lili Mali Babo! Yo! Bibi!
นั่นเสียงอะไรกัน
Oh!
เกิดอะไรขึ้นทุกคน เธอคิดว่าแผ่นดินไหวเหรอ
Oh!
เราควรออกจากตรงนี้นะ
Hmm? Oh?
เธอคิดว่ามันหยุดไหวแล้วเหรอมิรันดา เธอไม่ได้ยินเสียงอะไรแล้วใช่ไหม
Hmm.
โอ้ไม่ มันไหวอีกแล้ว
I.
ระวัง เราควรจะหาทางหนีเร็ว นายควรจะหยุดก่อนนะ และดูว่ามีใครต้องการความช่วยเหลือแมวริก แผ่นดินไหวเมื่อกี้นี้นะแมวริก ไมโล มิช และมิรันดากำลังตกอยู่ในอันตราย ออกไปดูว่าเราจะช่วยอะไรพวกเขาได้บ้างไหม
Banana, banana, banana,
สวัสดีไมค์นายมาเร็วๆเลยได้ไหมเหล่า Monster Truck ต้องการความช่วยเหลือของนายนะ เยี่ยมไปเลย แมฟเวอริกมาแล้วทุกคน
Ambo bibi, lili mali babo.
ช้าๆหน่อยพูดอะไรเขาฟังไม่รู้เรื่อง
Banana, banana, banana,
ใช่แล้วแมฟเวอริก มิรันดาติดอยู่ในนั้น เราจะทำไงดี
Ah, banana, minama.
นายคิดว่าไม้สามารถช่วยได้เหรอ เอาเลยไม้ รีบๆทำก่อนที่แผ่นดินจะไหวอีก โอ้โอทุกคนไหวอีกแล้วรีบๆหน่อย มิแรนดาเป็นอะไรไหม ไม่ต้องห่วงแมฟเวอริกและไม้กำลังจะเอาเธอออกมา เกือบแล้วไม้ ระวังไม้
Whoa.
ทำได้ดีมาก
Banana, banana.
โอเคทุกคนตามแมฟเวอริกไปเราต้องออกจากที่นี่ เรากำลังจะไปไหน
Mama.
ขึ้นเขาเพื่อที่จะขึ้นไปสู่จุดสูงสุดของมอนสเตอร์ทาวน์
Banana, banana.
ทำได้ดีมากทุกคน เธอจะปลอดภัยบนนี้จนกว่าแผ่นดินไหวจะหยุด พวกเธอช่วยมิรันดาเอาไว้ พวกเราทุกคนควรจะมีเพื่อนแบบเธอนะ ขอให้ปลอดภัยนะ แล้วเจอกันใหม่
Oh.
ทุกคนเร็วเข้า ทำได้ดีมากโม ว้าว ตีได้ดีมากแม็กซ์
Oh. Huh. Ooh. Oh. Ew.
ถ่ายซิว่าใครมาเล่นวอลเลย์บอลด้วย ฉันไม่คิดว่าแม็กซ์อยากจะเล่นกับนายนะมาร์ตี้ นายเงอะงะเกินไป ครั้งก่อนที่เล่นวอลเลย์นายก็ทำบอลค้างบนต้นไม้
Manamina. Bo mananima. Marabaliba. Hmm.
ดูเหมือนวันนี้จะโชคดีนะมาร์ตี้ นายได้ลงเล่นด้วย
Ah. Hmm.
มาร์ตี้ เรามีวอลเลย์บอลแค่ลูกเดียวนะ
Hmm.
โอ้แย่จังมาร์ตี้ นายทำพลาดอีกแล้ว ทำไมเราไม่เรียกแมฟริกและดูว่าเขาจะช่วยได้ไหม
Oh. Hmm. Oof.
นายควรจะวางมันลงและเข้าไปข้างในนะแมฟริก มาร์ตี้จอมเงอะงะขว้างวอลเลย์บอลของแม็กซ์และโมลงไปในทะเล นายช่วยหน่อยได้ไหม
<chuckles>
ไม่ต้องห่วงมาร์ตี้ แมฟเวอริกมาแล้ว มาร์ตี้กำลังเล่นวอลเลย์บอลกับแม็กซ์และโม
Oh.
แต่เขาตีลูกวอลเลย์บอลหนักเกินไป และมันลอยไปในทะเล
Mm-hmm.
คราวนี้เราจะไปเอามันมายังไง
Oh.
เฮ้ยแมฟเวอริกอยู่ไหน
Uh-huh.
ว้าวแมฟเวอริกนายกำลังทำอะไร อย่าขวางทางมาร์ตี้
Oh. Whoa. Ooh.
เกิดอะไรเหรอ ดูเหมือนว่าล้อของนายจะติดอยู่ ออกมาได้ไหม ไม่ได้เหรอ โอ้แย่แล้ว นายควรจะกดแตร เผื่อว่ามาร์ตี้จะได้ยิน ฉันคิดว่าแมฟเวอริกกำลังมีปัญหานะ มาเร็วมาร์ตี้ เราต้องทำอะไรสักอย่าง
Yeah. Ooh. Wow.
ทำได้ดีมากทุกคน เราควรจะบอกแม็กซ์และโมว่าพวกเขาได้ลูกวอลเลย์บอลกลับมาแล้ว
Huh? Oh. <laughs>
ว้าว มาร์ตี้ ชูตได้ดีมาก แล้วเจอกันใหม่นะทุกคน ขอให้เป็นเกมที่สนุกนะ